วันนี้จัดให้กระบะรีโว่แคปนะคะไมล์แค่ หกพัน กิโลสำหรับใครที่หารถแบรนด์หลักสายใช้งานไมล์น้อยผ่อนถูกนะ วันนี้น้องเอิญจัดให้แล้วเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ Entry Cab คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ราคาเงินสดนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญา มาดูตัวรถเลยนะคะ คันนี้เป็นหน้าหมูป่าแล้วนะ ไฟตามีเขี้ยวนะคะ กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้ สีเทาเมทัลลิกนะ อึ๊บ ดูฝากระโปรงเลยนะคะ บอดี้เดิมๆ เพจหายไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าปี ยี่สิบสาม เขาย้ายที่แล้ว L อยู่ครบ R อยู่ครบ หม้อน้ำใสกิ๊กเลยนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส ไป คันนี้เดิมๆสายใช้งานนะ ได้ล้ออลลอยมานะคะ ยาง Bridgestone กระจกฝาข้างมีไฟเลี้ยวให้ อึ๊บ ประตูปรับไฟฟ้าแลกไมล์ หกพันแปดร้อย นะ บางแดดยังไม่แกะพลาสติกเลยลูกค้าจ๋า คันนี้นะได้ฟังก์ชันหน้าจอนะเกียร์ หก สปีด Eco Power ยังไม่มานะคะ กุญแจรีโมทแคปเปิดได้แบบนี้ เล่มคู่มืออยู่ครบเลย บางเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็ ไลเนอร์ตรงรุ่นนะ ของ โตโยต้าเนี่ยค่ะ ไม่บอบไม่ช้ำไม่มีการเจาะมา แผ่นเพจเนี่ย ถูกย้ายจากฝากระโปรงหน้านะ มาอยู่ฝั่งแคปผู้โดยสารแล้วเรียบร้อยนะพี่จ๋า ไม่ได้หายนะ นี่เล่มคู่มืออยู่ครบนะคะ ใครที่สนใจนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเจ็ดร้อย ลูกค้าได้กระบะแคปไม่แค่หลักพันกิโลไปใช้งานนะ สอบถามเพิ่มเติมลิงก์ไลน์ไปโทรปักหมุดมาให้ใต้คลิปนะคะ ต่างจังหวัดทำเสียถึงที่สโลยถึงบ้านจ้า